YorYing .online สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักค่ะ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็มีข้อดีอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ในทุกเรื่องที่มีความไม่ดีอยู่ แต่เราลองมาดูสิคะว่าเราจะหามุมมองที่ดีนั้นได้อย่างไรนะคะ มุมมองที่ดีก็คือการถอดบทเรียนนะคะ หรือว่า solution ในสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว เพื่อเป็นการป้องกันหรือว่าป้องปรามนะคะ หรือว่าเป็นการทำสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นต่อไปนั้นเกิดขึ้นได้นะคะ เราลองมาพูดคุยกันนะคะ ในวันนี้นะคะ จากบทเรียนนะคะของครูจุ๋มใจร้ายนะคะ กับโรงเรียนที่เกิดขึ้นนะคะ โรงเรียนสารศาสตร์เนี่ยนะคะต้องบอกเลยสารศาสตร์ที่สาขาราชพฤกษ์นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าเราได้บทเรียนอะไรเกิดขึ้นมากันบ้างนะคะ แต่สักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เรียนมีเรื่องดีๆ ที่จะต้องมาบอกกันนะคะว่าเรามีบทเรียนนะคะของผู้ใหญ่สำหรับคุณนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของทองคำนั้นนะคะ ก็จะได้เอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ได้ทราบกันนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเมื่อวีคเอนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเดียนเองก็ได้มีโอกาสนะคะเป็นแขกรับเชิญนะคะ ไปเยี่ยมนะคะที่งานของซารีนาในการที่เขาได้ออกไปเจอนะคะ ไปออกตลาดเจอนะคะกับพ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ออฟไลน์นะคะ ก็ไปที่ตลาดนกฮูกนะคะ ก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะในการที่บริษัทซารีนาเขาทำ CSR นะคะในการที่ช่วยเหลือนะคะกระจายรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้านะคะในการที่จะให้มีโอกาสเปิดบัญชีนะคะออมทองนะคะก็มีจุดประสงค์อยู่2หลักๆนะคะก็คือ 1 ใครที่ต้องการจะซื้อทองคำนะคะก็นะสามารถที่จะ เก็บออมเอาไว้นะเงินเนี่ยเอาไว้ออมเอาไว้นะคะโดยการซื้อนะคะเก็บวันละ10 บาทนะ10 บาท 10 บาท 10 บาท100 บาท 300 บาท 1,000 บาทแล้วแต่เลยนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดทองที่เกิดเป้าหมายของเขาแต่อันดับแรกต้องมีการออมก่อนนะคะเขาก็จะมีการเปิดบัญชีออมทองให้นะคะโดยใช้แพลตฟอร์ม2รูปแบบด้วยกันคือ 1 มีสมุดธนาคาร 2 มีแพลตฟอร์มคือสมุดออมนะคะก็มีตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเปิดโอกาสให้นะคะมอบขวัญถุงให้นะคะเป็นเงิน100 บาทนะคะก็จะได้น้ำหนักทองโดยเฉลี่ยนะคะ 0.5 ตอดตอดตอดนะแล้วแต่จำนวนวันแล้วก็เวลานะคะที่ได้มีโอกาสนะคะออมทองขึ้นในวันนั้นเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะให้เงินนะคะเป็นขวัญถุง100 บาทก็จะได้ 0.5 ตอดตอดตอดนะคะอาจนะเป็นจำนวนเลขโดยประมาณเป็นขวัญถุง เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็จะได้นะทองนะมีอยู่แล้วนะคะเพราะอันนี้คือโครงการที่ซารีน่าก็อยากทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีทองคำอย่างน้อย1 บาทอ้าวก็เป็นไอเดียที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะลองเห็นภาพสนุกๆแบบนี้แล้วนะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะได้นะคะนะคะสมุดนะออมทองบัญชีออมทองนะคะวันนี้ให้ผู้โชคดีนะคะ5รางวัลด้วยกันนะคะส่ง SMS นะคะไม่ใช่นะส่ง message เข้ามาเลยนะคะรับสิทธิ์นะคะเปิดบัญชีออมทองฟรี5รางวัลด้วยกันนะคะบัญชีออมทองมูลค่า199 บาทฟรีนะคะพร้อมกันนั้นก็มีน้ำหนักทองให้นะคะ1 บาทไม่ใช่ขอโทษค่ะน้ำหนักทองนะคะ 100 บาทก็จะได้เท่ากับนะคะเฉลี่ยแล้วก็จะได้เท่ากับน้ำหนักนะคะ0 0 5 ตอดตอดตอดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วแต่ว่าราคาทองนะคะตอนเช้าวันนี้เนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะคะถ้าอยากได้นะคะรับเลยนะคะ ส่ง Messenger มานะคะมาในข้อความนะคะว่ารับสิทธิ์นะคะให้5รางวัลเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะและตอนนี้นะคะดร.ท็อปนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำเนี่ยนะคะวันนี้ก็จะมีบทเรียนดีๆมาฝากเราค่ะ
ในส่วนของการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยปัจจุบันนี้มาใช้กับธุรกิจ เราต้องมองหลายๆ คนมองธุรกิจทองคำเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในกรอบ ท่านเห็นร้านทองทั่วไป 50 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น ผมก็เคยเป็นแบบนั้นซารีน่าเราก็เคยอยู่แบบนั้นนะครับ แต่วันนี้เรานำเทคโนโลยีเข้ามาในด้านใดบ้างนะครับ ต้องนำเรียนว่า 1 ก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการ เราไม่ได้มีสาขาเยอะ แต่เราสามารถตอบสนองลูกค้าได้ทั้งประเทศนะครับ ก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสาร เทคโนโลยีในเรื่องของการพัฒนาเชิงระบบ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำว่าบล็อกเชนได้ยินคำว่าเทคโนโลยีที่มันทันสมัย ได้ยินคลาวด์ได้ยินอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆซารีน่าเองก็มีเป้าหมายในการพัฒนาให้สอดคล้องแล้วก็เข้าถึงกับเทคโนโลยีเหล่านั้นเช่นกัน เพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้เราไม่ได้ค้าขายแค่คนในประเทศไทยเท่านั้น วันนี้เรากำลังค้าขายกับคนทั้งโลก เรากำลังเข้าถึงคนไม่ว่าจะอยู่เอเชียอยู่ยุโรป เพราะนั้นเองการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบรับ เพื่อให้สอดคล้อง เพื่อให้นำไปสู่การใช้ที่สะดวกสบายนั้น เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจในยุคปัจจุบัน
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักค่ะเมื่อวานนี้โชคดีมากๆเลยทีเดียวนะคะที่เราได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับนายแพทย์นะคะคุณหมอนะขออนุญาตเรียกว่าคุณหมอเพื่อความอบอุ่นกันนะคะคุณหมอไพรัตน์นะคะพฤกษชาติกุลท่านก็น่ารักมากเลยทีเดียวนะก็อุตส่าห์มาให้ข้อมูลพูดคุยกับเรานะคะคราวนี้เนี่ยในเรื่องของครูจุ๋มใจร้ายนะคะกับโรงเรียนนะสารศาสตร์สาขาราชพฤกษ์เนี่ยนะคะก็เป็นสาขาเป็นเขตที่มันเกิดขึ้นนะคะทำให้เราลองมาดูซิคิดว่าโอ้โหเนี่ยนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องของโรงเรียนที่มีความเซนซิทีฟนะคะหนึ่งอย่างละเพราะสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นกับเด็กเล็กนะเด็กเล็กอายุ3ขวบนะที่ไม่มีทางสู้แล้วเด็กที่อายุ3ขวบเนี่ยโอ้โหเขากำลังอยู่ในระหว่างพัฒนาการถักทอความทรงจำนะทุกอย่างในช่วงของตั้งแต่เด็กจนถึง3ขวบเนี่ยมันเป็นช่วงสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะเห็นใจเลยนะคะเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโอ้โหแบบคุณพ่อคุณแม่คือร้องไห้อะน้ำตาไหลเลยว่าโอ้โหทำไมถึงต้องมาทำลูกแบบนี้สงสารลูกด้วยเราก็สงสารทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สงสารลูกด้วยนะคะขณะเดียวกันต้องขอชื่นชมด้วยนะคะต้องขอชื่นชมนะคุณหนุ่มก็ดำเนินรายการได้ดีมากนะคะแล้วก็ต้องชื่นชมท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะที่กรุณาให้ความสำคัญนะแล้วก็มาช่วยกันดูแล อย่างนี้แหละนะคะอันนี้แหละค่ะคือได้ใจประชาชนเลยคือท่านมาท่านบอกว่าท่านไม่ได้มาในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยแต่ท่านมาเนี่ยในฐานะแม่คนหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะคือเหตุที่แบบ เราก็รู้สึกว่านี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราเกิดขึ้นที่เราคุยกันนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยมีส่วนด้วยนะคะในการที่จะเสนอแนะ คอมเมนต์นะคะว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีคำแนะนำ อะไรนะคะเข้ามาบ้างนะอยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้แนะนำว่านะมีอะไรที่เป็นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้แล้วเราจะทำเรื่องนี้ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นกับโรงเรียนแล้วก็การศึกษาของเราในฐานะที่เราก็เป็นพ่อแม่นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังช่วยพิมพ์แล้วก็คอมเมนต์มาเลยนะว่า your comment นะคอมเมนต์ของคุณเนี่ยนะมันจะ work มากๆเลยทีเดียวในการที่เราจะได้ร่วมกันนะสร้างสังคมนะให้กับเยาวชนของเราเพราะต้องเห็นนะว่าเยาวชนของเราเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยนะนั่นคืออนาคตของประเทศชาติของเรานะคะคราวนี้สำหรับส่วนตัวของดิฉันเองนะอันดับแรกเลยนะคะดิฉันเนี่ยอยากจะให้เคสนะคะของครูจุ๋มใจร้ายเนี่ยนะแล้วก็เหตุที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนสารศาสตร์เนี่ยนะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะอยากจะให้มี2ส่วนนะส่วนหนึ่งเนี่ยนะคือให้เราดูว่าเราต้องสร้างโรงเรียนสีขาวนะคะโรงเรียนสีขาวนะที่ปลอดภัยแล้วก็มีบรรยากาศที่ดีนะแล้วครูกับโรงเรียนที่ทำดีเราต้องชูเขาขึ้นมาค่ะต้องชูเขาขึ้นมาให้เห็นว่าทำไมเขาถึงทำดีแล้วก็ ควรจะเอาเป็นตัวอย่างควรจะเอาเป็นตัวอย่างแล้วก็ควรจะเลียนแบบนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เรียนเองเนี่ยนะเราลองดูสร้างนะเทรนด์ใหม่นะโรงเรียนสีขาวนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะเนี่ยโรงเรียนสีขาวที่เราเปิดขึ้นนะคืออันดับเรียนจะมี2ข้อที่ฉันอยากจะเสนอนะ1สร้างโรงเรียนสีขาวสร้างครูที่มีวิธีการเรียนการสอนที่น่ารักนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเคยเห็นคลิปนี้แล้วหรือยังคะที่คุณครูประจำชั้นขานชื่อเด็ก นะคะตามอาชีพ ที่เขาใฝ่ฝันนะคะอันนี้น่ารักมากนะคะนี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่อยากจะให้นะคะสื่อมวลชนแล้วก็ กระทรวงศึกษาธิการยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง study case แล้วก็ให้คนได้มีโอกาสเลียนแบบด้วยนะคะลองไปดูนะคะคลิปน่ารักน่ารักอันนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกปัญญาซาน ท่านผู้อำนวยการฮองลี คุณครูเซียงไฮเซม ท่านศาสตราจารย์ดร.เอ็นจีเสมย ท่านพลทหารเอกณัฐชัยสุพงศ์ ทหารเกณฑ์สุริยาเอี่ยมจันพวง ท่านเศรษฐีมโนรา ท่านนายกรัฐมนตรีณัฐสิทธิ์เอมประดิษฐ์ ท่านผู้กองกิตติทัศน์วันสิริ ท่านกำนันเพชรพี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศินาอึง แพทย์หญิงวรรณคีตาพันธุนา ท่านพระอาจารย์ธาราเขตขันติวงศ์
เห็นไหมคะว่าเราจะเห็นเลยนะคะว่านะคะคุณครูเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการ แล้วเด็กที่พูดมาแต่ละอาชีพของเขาเนี่ยเขาก็จะพูดนะในสิ่งที่เขาเป็นตามลักษณะแบบนั้นเลย บางคนก็อยากจะเป็นพระนะบางคนก็อยากจะเป็นหมอ บางคนก็อยากจะเป็นศาสตราจารย์อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะนี่คือสิ่งที่เราทำเพื่อที่จะสร้างนะถักทออนาคตเข้าไปข้างหน้านะนี่คือสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นไปนะคะนี่แหละค่ะว่า เราสามารถสร้างตัวอย่างเราต้องสร้างตัวอย่างที่เป็นฮีโร่นะคะของโรงเรียนของครูนะคะแล้วเราก็อาจจะมีบทบาทของครูแต่ละคนเนี่ยที่ขึ้นมาว่า1โอ้ยบางคนที่คุณครูคนนี้เชิดชูค่ะว่าทำไมคุณครูดีเด่นเนี่ยนะภูมิหลังคุณครูมาจากไหนนะอย่างเช่นคุณครูดีเด่นที่คุณครูทุ่มเทมากเลยนะคะตั้งใจเพื่อมาเรียนมาสอน2บางทีชีวิต background ของคุณครูที่คุณครูก็ต้องมีชีวิตต่อสู้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยช่วยให้เด็กเนี่ยนะคะว่าได้ทำอะไรที่ดีๆขึ้นมานะคะอีกคลิปหนึ่งเลยนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่คุณครูที่ดูเนี่ยนะคือคุณครูที่นะคะเอาอาหารที่เด็กเนี่ยนะคะคือมีงบประมาณ 2,000 บาทนะคะในโครงการอาหารกลางวันของเด็กนะคะตามงบเนี่ยของที่เขาให้มาทางโรงเรียนเนี่ยมีงบมา 2,000 บาทนะแต่ครูเนี่ยโอ้โหเรียกว่าใช้วิธีแบบมหัศจรรย์มากมีคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนมีคนอะไรใน Facebook ช่วยกันมาเนี่ยนะบริจาคเงินเอามาให้แล้วครูเนี่ยก็ทำอาหารเนี่ยนะที่เป็นอาหารที่มีคุณภาพมากๆเลยเนี่ยนะคะให้กับเด็กเด็กอยากจะมาโรงเรียนค่ะเด็กอยากจะมาโรงเรียนเด็กไม่อยากหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเด็กไม่อยากปิดเทอมเลยเพราะว่าเด็กเนี่ยนะคะได้กินอาหารที่เต็มที่อิ่มอร่อยเพราะครูเขารู้ว่าตอนเช้าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้กินอาหารเช้ามานะ พอมาถึงปุ๊บโรงเรียนก็เลยจัดให้แบบบรันช์นะคะเต็มที่เลยบางทีก็มีอาหารแบบว่าเบอร์เกอร์บางทีก็เป็นอาหารเกาหลีเด็กบ้านนอกเด็กอยู่ต่างจังหวัดไม่เคยได้ไปเที่ยวไม่เคยได้ไปเดินทางต่างประเทศแต่ว่าได้กินอาหารของประเทศนี้ประเทศนี้ขึ้นมาทำให้เขาได้เรียนรู้นะแล้วเขาก็มีความสุขในการที่จะมาโรงเรียนลองดูคลิปสิคะน่ารักมากเลย
อาหารแบบนี้ก็อยู่ที่บ้านก็ไม่ค่อยได้กินครับ ได้มากินอยู่แค่ที่โรงเรียน เป็นอาหารที่ผมไม่เคยกินมาก่อน ผมอยู่ที่โรงเรียนที่เดียวเหมือนผมได้ไปหลายที่เลยครับ
ค่ะโอเคสวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูปัทมาพรนพรัตน์นะคะ เป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งค่ะ ค่ะสำหรับหน้าที่ในการรับผิดชอบอาหารกลางวันของครูปัดนะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่คุณครูคนเก่าที่เขารับผิดชอบอยู่แล้ว เขาย้ายโรงเรียนไปค่ะ จริง ๆ แล้วตัวครูปัดเองเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็น แต่พอคุณครูย้ายไปก็คือครูขาด แล้วเราก็มารับผิดชอบแทน สาเหตุหลักๆ เลยก็เพราะว่าจากที่ ครูไปเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วก็รู้ว่าความเป็นอยู่ของนักเรียนเป็นยังไง คือแล้วพอรู้ความเป็นอยู่ของนักเรียน รู้หน้าที่ของผู้ปกครองเช้าขึ้นมาต้องออกไปทำไร่ทำรับจ้าง คือแทบจะไม่มีเวลาที่จะทำอาหารให้น้องในมื้อเช้า คือน้อยมากที่จะทานอาหารมื้อเช้ามาอย่างสมบูรณ์ทีนี้ พอเรารู้แล้วว่าเขาไม่ค่อยได้ทานมื้อเช้า มื้อกลางวันก็จะเป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุดในแต่ละวันที่เขาจะได้รับเข้าสู่ร่างกาย แต่ช่วงแรกจะเป็นใช้งบประมาณหลักคือของอบต.ที่อบต.สนับสนุนเหมือนโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปเลยค่ะ คือ 20 บาทต่อคนต่อวัน ซึ่งปีการศึกษาเนี้ยนะคะ โรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งมีทั้งหมด 88 คน ใน 88 คนนี้ก็คือได้คนละ 20 บาทต่อคนต่อวัน ใช่ค่ะ 1 มื้อ 88 คูณ 20 ก็เป็น 1,760 บาทค่ะ ก็คือเราใช้งบหลักตรงนี้เต็มจำนวน รวมทุกอย่างค่าข้าวสารค่าอาหารค่าแก๊สค่าทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ แล้วหลังจากนั้นพอทำมาเรื่อยๆ พี่ก็จะต้องแบบมีต้องหาข้อมูลว่าที่ไหนเขามีการสนับสนุนอะไร ช่วงแรกจะเป็นการที่ได้จากคนคุ้นเคยก่อน เช่นวันเกิดคุณแม่ วันเกิดเพื่อนที่สนิทที่เป็นเพื่อนใน Facebook อะไรเงี้ยเขารู้ว่าครูปัดรับผิดชอบอาหารกลางวันอยู่ ก็เริ่มมีการสนับสนุนมาเป็นวัตถุดิบบ้าง เป็นเงินบ้าง จากคนใกล้ตัวก่อนนะคะ คนรู้จักทุกคนเลย ส่งเงินมา 500 บาท เลี้ยงหวานเย็นเด็กให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ พี่ก็มีหน้าที่เอาเงินเนี้ยไปซื้อของแล้วก็มาทำหลังจากนั้นพอทำปุ๊บพี่ก็ถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นให้เจ้าของเงินเขาชื่นใจอะค่ะ กว่าจะได้มาในแต่ละเมนูแต่ละวันนะคะก็คือต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบก่อนสัปดาห์นี้ มีผู้ใหญ่ใจดีส่งอะไรมาให้บ้างส่งปลาซาบะส่งปลาแซลมอนส่งเป็นขนมเป็นทาร์ตสับปะรดเป็นทาร์ตสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พี่ก็นำสิ่งที่มีกับงบที่มีงบอบต.ที่มีก็มีอยู่แล้วก็วัตถุดิบที่ได้มาแล้วก็งบประมาณเพิ่มเติมเช่นวันนี้วันเกิดน้องนุ๊กส่งมา 2,000 บาทพี่ปัดช่วยทำอาหารวันนี้นะคะอย่างเงี้ยพี่ก็นำทุกอย่างมาประกอบกันเสร็จปุ๊บเริ่มหาข้อมูลเข้า Google เข้า YouTube เข้า IG เข้าเพจทำอาหารไปดูย้อนหลังคือเหมือนพวกเขาเป็นครูของพี่อีกทีนึงในการที่จะแบบเปิดโลกกว้างในการทำอาหารว่าทำอะไรได้บ้างพี่ก็นำพวกนั้นมาวิเคราะห์สังเคราะห์ว่าอะไรที่มันจะเหมาะกับเด็กเด็กน่าจะทานได้เด็กน่าจะชอบมีคนส่ง โคชูจังที่เป็นพริกเกาหลีใช่ใช่ส่งมาให้เพราะว่าเขาเป็นแม่บ้านเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะเขาน่ารักมากพี่ก็ต้องเอามาทำเป็นอาหารเกาหลีคือ ตอนนั้นทำข้าวยำบีบิมบับแล้วก็เป็นซุปกิมจิแล้วก็เป็นไก่ทอด เคลือบซอสเกาหลีอะค่ะอันนั้นเป็นเมนูแรกๆเลยจากสมาคมหม้อทอดส่งมาให้สมาชิกเนี่ยค่ะ
นอกเหนือจากนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้แล้วนั่นคือสิ่งที่เราสามารถสร้างนะคะสร้างฮีโร่นะเพราะอะไรคะถ้าเกิดสมมติเวลาที่เราสร้างฮีโร่เนี่ยนะคะมันก็จะมีคนที่อยากจะเลียนแบบ อยากจะทำตามนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะก็อาจจะถึงเวลานะที่จะต้องปัดกวาดด้วยสร้างนะคะคือสร้างให้คนเป็น role model เหมือนหนังเกาหลีไงฮะหนังเกาหลีรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขาอยากจะให้ ครอบครัวของเขาเนี่ยอย่างเช่นคือผู้ชายเกาหลีเนี่ยในอดีตเนี่ยชอบ abuse เอาเปรียบผู้หญิงนู่นนี่แบบว่า abusive รุนแรงเขาก็สร้างใหม่เลยว่าเป็น role model ผู้ชายเกาหลีหล่ออัธยาศัยใจดีเป็นคนดีนะแล้วก็เข้าใจผู้หญิงสุภาพเป็นไอดอลอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่เขาสร้างเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการชื่นชมการสร้างนี่คือสิ่งที่มันทำให้เราเกิดขึ้นมาตรงนี้นะคะนั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งนะแต่คราวนี้เนี่ยพอถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์เราก็ต้องเปิดโอกาสให้นะคะทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะต้องมีหน่วย รับการร้องเรียน report นะจังหวัดนะคะจังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ว่าแล้วก็สถาบันเนี่ยต้องมีโอกาสนะเปิดรับการร้องเรียนนะคะว่านะสมมุติว่าเด็กคนไหนถูกครูทำร้ายพ่อแม่อะไรไงทำร้ายต้องมีโอกาสที่จะไปแจ้งความแล้วก็รับเรื่องเนี่ยมานะแล้วก็ดูแลคือต้องหยุดการบูลลี่การแกล้งเด็กเนี่ยนะการแกล้งเด็กการกลั่นแกล้งเด็กเนี่ยต้องหยุดนะคะขณะเดียวกันเนี่ยนะทาง กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะก็ต้องมีการทำงานนะฮะแล้วก็ต้องมีกิจกรรมนะฮะต้องจัดตอนนี้ต้องจัดนักจิตวิทยานะมาช่วยกันบำบัดนะอย่างน้อยคือ1บำบัดครูด้วยนะอย่างเช่นเนี่ยเราจะเห็นได้ใช่ไหมว่ากรณีที่เกิดขึ้นคือกรณีที่นะเด็กถูกข่มขืนที่ต่างจังหวัดแต่ว่าครูเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยไปให้กำลังใจครูที่ทำความผิดนะฮะแล้วก็บอกว่าเด็กเนี่ยโอ้โหไปสมยอมกับเขาเป็นอย่างไงก็ไปกลายเป็นว่าเด็กแต่ไปเข้าข้างครูด้วยกันเช่นเดียวกันที่โรงเรียนนี้ก็เหมือนกันมีครูก็บอกสู้ๆนะก็บอกจะไปสู้อะไรอ่ะก็คือครูจุ๋มทำความผิดเนี่ยจะไปสู้อะไรกับเด็กอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการ ละลายพฤติกรรมสร้างพฤติกรรมใหม่ให้กับครูตรงนี้เกิดขึ้นเพราะถ้าเกิดครูมี concept ที่แบบนี้ผิดและ abusive กับนักเรียนทำโทษนักเรียนอย่างรุนแรงเนี่ยเกินเหตุขึ้นไปเนี่ยนะต้องถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายในการทำร้ายร่างกายนะเพราะว่ามีโรงเรียนดีๆนะฮะที่เขาสามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องมีการลงโทษแบบรุนแรงอย่างเงี้ยเนี่ยก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาคำนึงถึงสิทธินะของเด็กด้วยนะในการที่จะทำโทษนักเรียนแบบนี้เนี่ยไม่ได้แต่ต้องมีหน่วยในการที่เขาให้มีการร้องเรียนนะคะและก็คนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยจะเพิกเฉยไม่ได้ต้องจัดการเข้ามาแล้วก็ดูแลแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับเด็กที่เป็นเยาวชนตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะอันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ว่าเราจะต้องทำให้มันเกิดโรงเรียนสีขาว 1 มีโรงเรียนที่เป็นไอดอลนะมีโรงเรียนที่เป็นไอดอลนะฮะขณะเดียวกันก็คือว่าต้องเคลียร์สิ่งต่างๆนานาที่เป็นอุปสรรคในการที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ครูเกิดความ เกิดพฤติกรรมที่ไม่น่าพึงปรารถนาได้นะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอาชีพครูเนี่ยก็มีความเครียดนะอีกแบบหนึ่งนะคือในการที่แบบว่าต้องอยู่ในกฎระเบียบต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมีความเครียดของครูอยู่ด้วยคือบางทีครูไม่ได้สอนอย่างเดียวอย่างที่บอกไปว่าครูต้องทำงานนู้นต้องทำงานนี้ในโรงเรียนด้วยบางทีเป็นสิ่งที่เขาแบบว่า 1ค่าตอบแทนอาจจะนะคะว่าเป็นต่ำแต่ว่าต้องให้ครูไปทำอย่างอื่นเพื่อที่จะได้เงินเสริมเพิ่มเติมมากขึ้นอีกเนี่ยนะมันก็อาชีพครูเนี่ยครูก็ไม่ใช่นักธุรกิจเนาะ1ครูก็ไม่ใช่นักธุรกิจถ้าเราต้องการที่เขาจะให้เขาเป็นแม่พิมพ์แห่งชาติเนี่ยนะ ก็ควรจะให้เขาทำเน้นหนักในเรื่องการที่เขาทำงานเรื่องของการเรียนการสอน แต่ไม่ต้องไปให้ครูทำไมคะ เป็นคนเก็บสตังค์นะ เป็นคนเก็บสตังค์ค่าเทอม ต้องให้ครูไปเชียร์ให้เด็กมาเรียนสอนพิเศษตอนเย็นนะ เพื่อที่ครูจะได้เปอร์เซ็นต์ได้ส่วนแบ่งจากโรงเรียนขึ้นไปจะได้แบบว่าโรงเรียนจ่ายเงินน้อยแต่ให้ครูไปได้ intensive จากการสอนพิเศษเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิด เขาเรียกว่าความไม่สมดุลนะเกิดขึ้นแบบนี้นะก็ไม่ดีแล้วก็ทำให้ครูเนี่ยเหมือนกับไม่ซื่อสัตย์ในอาชีพแทนที่จะสอนให้ลูกศิษย์เนี่ยรู้ไปเลยทีเดียวต้องไป เก็บเงินตรงนี้แต่ถ้าเกิดสมมติมีลูกศิษย์เรียนน้อยแล้วทางโรงเรียนโอ้ตายแล้วลูกครูเรียนน้อยมารู้สึกว่าไม่ดีเลยครูไม่มีผลงานนะหรือว่าครูไม่อยากทำอะไรแบบนี้ก็ทำให้ครูเนี่ยเกิดความเครียดขึ้นมาตรงนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ต้องให้พื้นฐานความมั่นคงกับครูด้วยแต่ขณะเดียวกันนะ ต้องบอกเลยว่าท่านเจ้าของโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูใหญ่นะหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะต้องมี auditor จากข้างนอกก็ต้องเข้ามาแอบ observe ดูด้วยว่าคุณภาพของโรงเรียนนะ ผู้เรียนผู้สอนนั้นเป็นอย่างไรนะหรือนะคะเจ้าหน้าที่นะของสถาบันก็คือของสถาบันของกระทรวงศึกษาธิการก็อาจจะต้องเข้ามาทำการสุ่มตรวจเช็คนะตรวจเช็คใบอนุญาตนะใบประกอบการของครูผู้สอนหนังสือด้วยก็มีด้วยเหมือนกันนะอันนี้ราคามันจะทำให้เกิดความสมดุลขึ้นในโรงเรียนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพลิกวิกฤตนะคะจากปัญหาของโรงเรียนที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเรา เอามามอนิเตอร์นะคะโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยมันก็จะทำให้โรงเรียนเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยเป็นบ้านแห่งที่สองของเยาวชนนะของลูกของหลานของเรานะได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าเยาวชนเนี่ยนะเป็นอนาคตของชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้นะเด็กเล็กๆทุกคนเลยเนี่ยนะคะมีความปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตนะคะแต่ขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องตลกร้ายเดี๋ยวได้ยินมานะเพื่อนบางทีเพื่อนเขาคุยก็บอกว่าเนี่ยกลายเป็นว่าบางคนตลกร้ายยังไงรู้ป่ะ เอาไปขู่ลูกบอกว่าลูกถ้าเกิดลูกดื้อมากๆเลยนะจะส่งไปเรียนที่โรงเรียนเนี้ยแล้วก็ให้เรียนกับครูจุ๋มด้วยนั่นนี่ตลกร้ายของพ่อแม่อีกต่างหากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในหลายๆสิ่งที่มันมีเกิดขึ้นมันก็มีมุมมองในเรื่องข้อเสียแน่นอนมันมีข้อเสียแต่เราหาข้อดีนะที่สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราทุกคนนะโรงเรียนทุกโรงเรียนช่วยกันนะทำให้โรงเรียนนั้นน่ะเป็นโรงเรียนสีขาวเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยนะสำหรับนะเด็กๆทุกคนแล้วก็เป็นอนาคตของชาติที่จะไปสร้างอนาคตของชาติต่อไปดิฉันว่าเราควรจะพลิกวิกฤตตรงนี้แหละให้เป็นโอกาสนะคะในการสร้างโรงเรียนสีขาวให้ประเทศชาติของเรามีเยาวชนนะคะที่มีคุณภาพแล้วก็มีอนาคตดีกว่าค่ะ